สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ สวยงามมากเลยท่านผู้ชม เอฟ ซี แถวนี้จะรู้จักหรือเปล่าก็ อยากรู้จริงๆว่าที่ไหนนะครับ สวยงามครับ เอฟ ซี คนไหนรู้จักบอกผมด้วยนะครับ โอเค แล้วมุมนี้ขอมุมนี้ ขอมุมนี้นะมุมนี้สวย อืม วิดีโอเหรอ
อืม อ้าวเขาเอาเขาถ่ายวิดีโอไปนะมันจะเอาภาพนิ่งไง
เอาภาพนิ่ง
พระศิวะหรืออะไร
อืมภาพนิ่ง
อ่ะ
ไปกันครับ ด้านบนคือทางไปดูเจ้าแม่กวนอิมนะครับขึ้นมาทางด้านนี้เลยนะครับ ทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับสวยมากเลย ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงด้านบนเจ้าแม่กวนอิมแล้วนะครับนะฮะด้านหน้าผมนี่เลยนะครับ ก็เป็นที่สักการะบูชาเจ้าแม่กวนอิม เขาเต่านะครับทางด้านนี้เลยครับส่วนด้านหน้าผมเนี่ยเป็นจุดชมวิวที่มีทิวทัศน์สวยงามมากนะฮะด้านหน้าผมก็จะเป็นทะเลนะครับเขาเต่าเลย เห็นไหมวันนี้น้ำลดหน่อยส่วนด้านนี้ก็คือเป็นอ่างเก็บน้ำเขาเต่านะทางซ้ายมือผมนี้นะ เราก็จะด้านล่างก็จะเห็น วิถีชาวบ้านนะฮะเป็นคลองเป็นล่องเรือตาม คลองอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู ด้านล่างอีกนะครับก็จะมีไฮไลท์เป็นเต่าด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูเต่ากัน สวยงามครับ ต้นหลิว นะครับ ร่วงตุ๊บ ตอนนี้เราก็ลงมาจากด้านล่างแล้วครับไปทางขวามือทางด้านผมนี่ครับ โอ้ตรงนี้เป็นปากคลองด้วยนะ ลงทะเลนะครับนะเป็นชาวประมงก็อยู่ที่นี่นะครับนะเป็นพื้นบ้านด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันครับนี่ไงไฮไลท์ของที่นี่นะครับที่วัดเขาเต่าก็คือที่นี่เลยไฮไลท์นะครับ ใครมาวัดเขาเต่าก็ต้องมาที่นี่นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น คลองนะครับที่จะลงทะเลปากอ่าวนะฮะแต่วันนี้น้ำลดและน้ำไหลลงไปหมดแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ